ำตาแตกทั้งประเทศ ภาพเดียวที่ทำให้ทั้งงานกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คุณยายคนหนึ่งเดินขึ้นเวที มอบของให้ต้นข้าวสุปรียา ก่อนจะกระซิบบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอพูดอะไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมซึ้งกับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์ เหตุการณ์ที่เรียบง่าย แต่กลับสะเทือนใจแฟนเพลงทั่วประเทศ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมผู้ประกาศจากช่องผัวอีซ้อครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมซึ้งกับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ แต่ก่อนจะไปอัปเดตข่าวเด็ดประเด็นร้อนคืนนี้ เรามาอัปเดตคิวงานของน้องต้นข้าวสุปรียากันก่อนครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าโมงครึ่งเช้า น้องต้นข้าวมีคิวร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ที่สำนักสงฆ์ทรัพย์สมบูรณ์ศรีตำบลชับมะนาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และในช่วงค่ำเวลาสองทุ่มตรง น้องต้นข้าวจะขึ้นแสดงในงานมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล ห้าสิบเอ็ด ปี พระครูสุวรรณกาญจนาภิญู ณ วัดหนองพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ใครอยู่ใกล้จุดไหนอย่าลืมไปร่วมให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ เพราะไม่ว่าเธอจะไปที่ใด เสียงหัวเราะและพลังใจจากแฟนเพลง คือสิ่งที่ทำให้ศิลปินตัวน้อยคนนี้เดินหน้าต่อไปได้อย่างงดงามจริงๆ จากข้อมูลที่ทีมงานของเราไปพบในกลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี พลังเงียมองต้นข้าว มีผู้ใช้ชื่อช้างน้อยแอนฟิลด์ได้โพสต์ภาพและเล่าเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สถานที่คือวัดห้วยสะพานจังหวัดกาญจนบุรี ในงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี และบนเวทีแห่งนั้นศิลปินสาวเสียงใสต้นข้าวสุปรียา ได้รับเกียรติให้ขึ้นร้องเพลงเพื่อร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพและชาวบ้าน ระหว่างที่เสียงเพลงกำลังบรรเลงอยู่นั้น ได้เกิดช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น หญิงชราท่านหนึ่ง หรือที่แฟนคลับเรียกกันติดปากว่าคุณยาย ค่อยๆเดินเข้ามาที่หน้าเวทีด้วยสีหน้าปลื้มปริ่ม ในมือถือของขวัญเล็กๆที่เตรียมมาเองกับมือ ทันทีที่น้องต้นข้าวเห็นคุณยาย เธอก้าวลงจากเวทีเล็กน้อย แล้วรับของขวัญนนั้นด้วยความนอบน้อม พร้อมยกมือไหว้ด้วยรอยยิ้มและแววตาที่เปี่ยมด้วยความเคารพ หลังจากนั้น คุณยายได้ก้มลงกระซิบบางอย่างกับน้องต้นข้าว ซึ่งไม่มีใครได้ยินชัดว่าพูดว่าอะไร แต่สิ่งที่เห็นชัดคือสีหน้าของน้องต้นข้าวที่อ่อนโยนและรอยยิ้มเล็กๆที่แฝงไปด้วยความตื้นตัน เพียงเท่านั้น ภาพเหตุการณ์ไม่กี่วินาทีนี้ก็กลายเป็นไวรัลทันทีในกลุ่มแฟนคลับ และถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็ว หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพนี้มีพลังมากกว่าคำพูดใด ๆ บางคนถึงกับเขียนว่า เห็นภาพแล้วยังกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลย และเมื่อย้อนกลับไปดูโพสต์ของผู้เห็นเหตุการณ์ เราพบว่าหลายคนยืนยันว่า คุณยายท่านนี้เดินเท้ามาเองจากหมู่บ้านใกล้ ๆ ด้วยความตั้งใจจะมาดูน้องต้นข้าวให้ได้สักครั้งในชีวิต เธอบอกกับคนรอบตัวเพียงว่า อยากเห็นหนูน้อยร้องเพลงต่อหน้าอีกสักครั้งก่อนตาย คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากไปกว่านี้ เพราะภาพตอนที่คุณยายก้มลงจับมือน้องต้นข้าว และพูดบางอย่างเบาๆนั้น กลายเป็นภาพที่ทั้งงานเงียบสนิท มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆจากผู้ชมที่อยู่รอบข้าง สำหรับน้องต้นข้าว เธอไม่ใช่แค่ศิลปินลูกทุ่งเสียงดี แต่สิ่งที่ทำให้แฟนเพลงรักเธอคือหัวใจ หัวใจที่รู้จักกตัญญู อ่อนน้อม และให้เกียรติผู้มีพระคุณเสมอ ผู้คนในคอมเมนต์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้นข้าวสุปรียาคือเพชรแท้ของวงการลูกทุ่งไทย อีกคนหนึ่งเขียนว่า แววตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และรอยยิ้มของคุณยายคือคำตอบทั้งหมด และในโพสต์เดียวกันยังมีคอมเมนต์จำนวนมากที่แสดงถึงความซาบซึ้งเช่น เห็นภาพนี้แล้วน้ำตาไหล มันสื่อถึงอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมาก ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง และอยู่ดูน้องต้นข้าวอีกนานๆ คืนนี้ทั้งใจอบอุ่น รู้เลยว่าศิลปินคนนี้ไม่ได้ดังเพราะโชค แต่ดังเพราะหัวใจ ครับ ผมเองในฐานะคนหนึ่งที่ได้เห็นภาพนั้น ก็อดรู้สึกไม่ได้ว่า นี่แหละคือพลังของศิลปินตัวจริง ศิลปินที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ใช้หัวใจส่งต่อความรู้สึกถึงคนดูได้ทั่วประเทศ และสำหรับคุณยายท่านนี้ ผมเชื่อว่าท่านคงกลับบ้านไปพร้อมกับรอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เพราะการได้เห็นศิลปินที่ตัวเองรักอยู่ตรงหน้า มันคือความฝันที่กลายเป็นจริง ภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพของศิลปินกับแฟนคลับ แต่มันคือภาพของความรักสองรุ่น รุ่นหนึ่งมอบกำลังใจ อีกรุ่นหนึ่งตอบแทนด้วยความเคารพ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเพียงภาพเดียวถึงทำให้คนทั้งประเทศ น้ำตาแตกได้ในเวลาไม่กี่นาที ศิลปินอาจสร้างความสุขบนเวทีได้ไม่กี่ชั่วโมง แต่ศิลปินที่มีหัวใจจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติได้ตลอดไป ต้นข้าวสุปรียาไม่เพียงแต่ร้องเพลงด้วยเสียง แต่เธอร้องด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ยังศรัทธาในความดี ความจริงใจ และยังส่งแรงใจให้น้องต้นข้าวเดินต่อบนเส้นทางลูกทุ่งไทย และนี่คือเรื่องราวแห่งหัวใจ ที่ช่องผัวอีซ้อ ภูมิใจนำเสนอในคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป